พระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะช่วงนี้เป็นช่วงของ เทศกาลสำคัญที่เรียกว่ามาฆบูชา พูดถึงการบูชาในวันสำคัญนี้ มีประโยชน์อย่างไร คนไทยหลายคน ลืมไป แล้วก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการด้วยนะ แต่ว่าปีนี้มันตรงกับวันเสาร์เขาก็เลยไปหยุดวันราชการเพิ่มให้คือเป็นวันจันทร์ พูดง่ายๆก็คือได้หยุดสามวันนะ <coughs> ในการทำงาน ในวันมาฆบูชาวันนี้ตรง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามของเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลืออีกหนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้วันนี้ก็คือวันโกนนะโกนหัวโกนผม ปลงคิ้วปลงหนวดนะ เพื่อให้เห็นความจริงของ สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรของเราหรอกผม หนังผิวอะไรต่างๆมันเป็นสังวธาตุเป็นไปตามธาตุเป็นไปอย่างนี้นะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในวาระธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสในวันนี้ซึ่งสมัยโน้นเมื่อ สองพันหกร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วที่ สวนไม้ไผ่หรือเรียกว่าวัดเวรุวัน ซึ่งมันตรงกับขึ้น ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำ ของเดือนสาม ก็เรียกว่ามาเพ็ญเดือนสาม ตามประเพณีของ คนอินเดียก็เดือนสามนี่เขาก็จะตัดยิ่งใหญ่บูชา ลอยบาปที่แม่น้ำคงคานะ แต่เมื่อพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยเป็นพระภิกษุ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูปก็เกิดความสงสัยว่า เราจะต้องไปลอยบาปอีกไหมนะ ก็เลย สงสัยทราบว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ สวนไม้ไผ่ที่เวรุวันก็เลยไปพร้อมกันที่นั่น ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดง เรื่องโอวาทนะ ให้ฟัง แล้วภิกษุก็ทรงตรัสแก่ภิกษุว่าไม่ต้องไปลอยบาปแล้วเพราะเธอ หมดเสียแล้วซึ่งบุญและบาปเนี่ย ในสมัยนั้นก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนี้นะ ที่เราเรียกว่าเป็นเหตุมหัศจรรย์ที่มีพระภิกษุซึ่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันแบบไม่ได้นัดหมายนะ ซึ่งในสมัยแต่ก่อนนั้นก็พระพุทธเจ้าเป็นผู้อุปสมบทให้ทั้งหมด ในการประชุมครั้งนั้นที่เรียกว่า จตุ จตุแปลว่าสี่องค์ องค์องคะแปลว่าส่วนสันนิบาตแปลว่าประชุมเนี่ย ก็ครบเลยนะมีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปพระพุทธองค์ก็ทรงแสดง ในการทำวินัยในการออกเผยแผ่ ในการครั้งนั้นนะซึ่งพระองค์ก็ทรงตรัสเรื่องนี้ นะพอจับใจความที่จะให้ท่านทั้งหลายพอเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือ พูดถึงเรื่อง พระธรรมและพระวินัยพูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าที่จะเกิดขึ้นในอดีตหรืออนาคต ทั้งหมดนั้นพระองค์ก็จะทรงแสดงเรื่องโอวาทปาติโมกข์ พูดแนวทางของ โอวาทที่ทำแล้วเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น นะที่ พระเวฬุวันในสมัยนั้น ประการแรกเราก็คงได้ฟังโอวาทปาติโมกข์นะ ภาษาบาลีเรียกว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง นะกุศ กุศลสู้พสัมปทาใช่ไหม จิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นธรรมสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หนึ่งนะ การไม่ทำบาปทั้งปวงสองทำกุศลให้ถึงพร้อม สามทำจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ย สามอย่าง อันนี้จากสามอย่างก็มาอธิบายในแนวทางแห่งการปฏิบัติอีกหกอย่างนะ ในทางปฏิบัติอีกหกอย่าง ก็คือขันตินะ ขันติปรมังตโปติติขา นิพพานังปรมังวัฏันติ พุทธา นะหิปัปปชิโตปรูปคาตีอนุสัมมโนโหติปรังวิเหตยันโต นะ อนุปวาโทอนุปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญจะ ภัตตัสสมิง ภัตตัสสมิงปนัญจะสยนาสนังอาทิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานาสาสนังนะหกอย่างนี้เป็นแนวทาง แห่งการปฏิบัติ อย่างในข้อที่หนึ่งนะที่ว่า เว้นจากการทำชั่วทั้งปวง พระองค์ก็ทรงอธิบายว่าคือการ ไม่ทำความชั่วทั้งปวง นะ แล้วก็ทำแต่ความดี ทำจิตของตนให้ผ่องใสด้วยนะเพราะว่า อันนี้แหละพระองค์ทรงว่าเป็นเป็นคำสั่งสอนที่พระเจ้าสอนแล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกพระองค์ก็จะทรงสอนอย่างนี้ นอกจากนั้น ตัว ที่จะทำให้ธรรมทั้งสามประการนั้นเป็นไปด้วยดีเจริญงอกงามก็คือ หนึ่งก็ต้องมีความอดกลั้น นะความอดทนอดกลั้นใช่ไหมความอดกลั้นเป็นตบะ นะ แล้วก็พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเป็นธรรมที่เรียกว่านิพพาน เป็นธรรม ที่ พระสมณะทั้งหลายนะ ที่ เมื่อทำได้อย่างนี้ก็เกิดความสงบร่มเย็น เมื่อเกิด ความสงบร่มเย็นก็คือพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเนี่ย จะต้องเป็นผู้ไม่ ไม่ทำร้าย นะไม่ว่า ไม่ละไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายนะ เมื่อเราไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียน แล้วก็เป็นผู้มีการสำรวมในปาติโมกข์ แล้วก็รู้จักสำรวมในการบริโภคอาหาร หาที่นั่งอันสงัดนะทำความเพียร เรื่องของจิตให้ขาวยิ่งขึ้นไปนะ อันนี้แหละพระองค์ทรงวางแนวทางที่ เรียกว่าเป็นทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ นะตั้งแต่ นะมีความอดทนอดกลั้นเนี่ยไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายใครเนี่ย การว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นผู้เจ้านั้นไม่ใช่ วิสัยของสมณะเห็นไหมสมณะแปลว่าผู้สงบสมณะหรือพระนี่แหละนะ คราวนี้ในเรื่องของคำว่าการทำ ละทำบาปทั้งปวง แล้วจะทำยังไงที่จะละบาปทั้งปวง ในบาปทั้งปวงแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งบาปทางกายอีกกลุ่มหนึ่งบาปทางวาจาอีกกลุ่มหนึ่งบาปทางใจ อามาได้พูดบ่อยๆมากเลยบาปทางกายก็คือ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอันนี้เรียกว่า เป็นบาปทางกายที่ใช้กายกระทำส่วนบาปทางวาจา ก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบอันนี้เป็นการทำบาปทางวาจาใช่ไหม ส่วนบาปทางใจก็คือ มีความโลภ ความคิดเบียดเบียนและความเห็นผิดอันนี้บาปทางใจ บาปสามกลุ่มนี้มีทั้งหมดสิบหกข้อนะ ทางกายมีสามทางวาจามีสี่ทางใจมีสามรวมแล้วเรียกว่าสิบหกข้อ สิบหกข้อนี้เรียกว่าอกุศลกรรม มาบท สิบนะ ส่วนพระเจ้าทรงสอนให้ละในส่วนสิบนี้เจริญสิบนี้ใช่ไหม ก็คือเจริญทำไงก็เว้น ทำชั่วทางกาย เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียด พูด เพ้อคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะเว้นจากความโลภความคิด เบียดเบียนและความ คิดเห็นผิดนะ อันนี้เป็นกลุ่มทำกุศลให้ถึงพร้อม ที่เรียกว่า ละบาปแล้วก็ต้องทำความชั่วทำความดี กุศลกุศลสู้ปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม เมื่อเราเว้นขาดได้แล้ว นะ พระองค์ก็ทรงสอนต่อไปให้ฝึกทำจิต นะ เพราะว่าเมื่อกายเราเว้นได้ วาจาเรา ก็สำรวมวาจานี่อยู่ในกลุ่มศีลใช่ไหม ถ้าจิตใจก็เอาเรื่องของอธิจิตอธิศีลอธิปัญญา อธิจิตก็คือพูดถึงเรื่องการ เอาเจริญสมถภาวนาหรือที่เรียกว่า อานาปานสติมาช่วย กำจัดจิต เพราะจิตนี้เป็นธรรมชาติเร็ว นะอุปมายากมากนะพระองค์ทรงตรัสว่า อุปมาเรื่องของจิตนี่ได้ยากมาก จิตที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด ให้อยู่กับลมอยู่กับกายมันก็เหมือนปุยนุ่น ปุยนุ่นไม่ว่าจะไปตกลงที่ไหนเวลาลมมาทางทิศเหนือทิศใต้ ก็ลอยไปตามนั้น จิตเราก็เหมือนกัน จิตก็ลอยไปทางไหนบ้างทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้างทางกายบ้างทางใจบ้างก็ไปอย่างนี้ อะไรมาก็ลอยไปอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราฝึกจิต ที่ดีแล้วก็รีบทิ้งจิตที่จะไป รับรู้เรื่องความ สุขความทุกข์หรืออื่นๆที่มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้เรียกว่า ทำจิตของตนให้ขาวรอบนะ แล้วนอกจากนั้นก็หมั่นให้ทาน เช่นการให้วัตถุเป็นทาน การให้อภัยเป็นทาน อภัยนี่ขั้นสูงสุดของทาน ตั้งใจสมาทานศีล ทั้งห้าข้อทั้งแปดข้อทำให้เหนียวแน่น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นต้องมีศีลด้วยเห็นไหม ถึงแม้เราจะมีศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอย่างดีแต่ถ้าศีลไม่ดีมันก็ไปไม่ได้เห็นไหม มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างดีแล้วเบื้องต้นก็หัดสมาทานศีล ทำทั้งสี่ประการเมื่อครบแล้วพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านั่นคือเป็นโสดาบัน คือเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างเงี้ย แล้วก็ทรงสอนว่าศีลนี่แหละ เป็นเหตุให้ได้สุคติ ไม่เราไปคิดแต่อย่างอื่นบอกว่าต้องให้ทานต้องนู่นผู้เจ้าสีเลนะสุคติยันติ ศีลนี่แหละทำให้เขาไปเกิดสุคติ เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ที่ดี เห็นไหมฮะ อันนี้แหละไปพูดถึงเรื่องจิตเลย จะทำจิตของตนให้ขาวรอบก็เรื่องของศีล เมื่อศีล ทั้งศีลที่นิจจศีลหรือศีลที่มาในปาติโมกข์ดีแล้ว เรื่องของการเข้าใจในธรรม ที่เรียกว่าชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็จะเกิดขึ้น อารมณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นก็ทิ้งได้เร็วดุจดังกระพริบตา แสดงว่าทิ้งอารมณ์ได้เร็ว ไม่ว่าจะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะวางไว้เอาเอานั้นก่อนเดี๋ยวอยู่กับลมอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเด็กน้อยไปทางซ้ายทีทางขวาทีก็หาอุบายให้มันอยู่กับอันใดอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าใช้อุบายที่ดีที่สุดก็คืออธิจิตเตจะอาโยโคเนี่ย คือหามุมสงัดแล้ว เห็นอารมณ์เข้า ออกคือลมหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่ายาวออกยาวก็รู้ชัดว่ายาว เข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเข้าสั้นออกสั้นก็รู้ชัดว่ามันออกสั้น อันนี้แหละเรื่องของจิตเลย แล้วก็บริบทต่างๆทั้งหกข้อที่กล่าวมามันก็ต้องเสริมกันด้วย ถ้าบริบททั้งหกข้อมันยังไม่ดี พระเจ้าก็มันก็ยังไปสู่เส้นทางแห่งพระนิพพาน คือความสงบจากบาปทางกายความสงบจากบาปทางวาจา สงบจากบาปทางใจมันก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ ทำทั้งสามอย่างหรือทั้งสิบข้อมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่ อาศัยกันและกันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เรามีตามีหูมีจมูก มีลิ้นมีกายมีใจนี้ที่จะทำให้เป็นเหตุให้ไปทำกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจ ก็มาจากตรงนี้ นะพระองค์ทรงตรัสว่านี่แหละกายนี่แหละเป็นกรรมเก่า จะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายวาจานี้ใช่ไหม งั้นเราเกิดมาเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนถูกต้องแล้ว เกิดมาเพราะไม่รู้นะก็เลยมาได้เป็นมนุษย์ เป็นชายเป็นหญิงเป็นชายเป็นหญิงก็มีกรรมเป็นของตน นะกรรมของหญิงก็เป็นอย่างนี้กรรมของชายก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ไปทำกรรมใหม่อีกถ้าเป็นในเรื่องของ การให้ทานการสมาทานศีลการนั่งภาวนาเป็นกรรมหนักฝ่ายดีใช่ไหม ถ้าไปทำเรื่องอื่นโอ้ยมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ นะมีความโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียนนี่เป็นกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลกรรมไม่สิ้นสุด แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสไว้เลยว่าเวรย่อมระงับด้วยการ ไม่จองเวรไม่เคยระงับด้วยการผูกเวรจองเวร เห็นมาเวรไหนๆทั้งปวงในโลกนี้พระเจ้าไม่สามารถชนะด้วยการผูกเวรจองเวร แต่ชนะได้ด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวร พูดง่ายๆคือหันหน้ามาคุยกันก็จบ อภัยกันจบนะ เมื่อเราทำได้อย่างนี้อันนี้แหละเรียกว่าปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอน เรียกว่าเป็นคำสอนของศาสนาพุทธ ให้ละชั่ว ทำความดีนะทำจิตของตนให้ผ่องใสขาวรอบ นะขาวผ่องใสขาวรอบมันจะทำให้มันขาวได้ยังไงล่ะ พระเจ้าการเจริญอานาปานสติ จนไปเรื่อยๆได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ นี่แหละจิตนี้ก็จะขาวรอบเห็นไหม ขาวรอบจากอกุศลกรรมอากจากนิวรณ์ทั้งห้า ว่านิวรณ์ห้านี้ทำให้จิตขุ่นมัว มันเหมือนผ้าที่ เปื้อนขี้ฝุ่นขี้ดิน เมื่อได้ถูกซักฟอกให้มันขาวดีแล้ว ก็พร้อมที่จะรับสีอื่นๆได้ เห็นไหม เนี่ยพระเจ้าสอนให้ชำระจิตของตนให้ขาวรอบด้วยการหาที่มุมสงบแล้วก็ฝึก ฝึกอะไรนี่พระเจ้าว่าใบบรรดาฝึกที่ยากที่สุดก็คือฝึกจิตตัวเอง ฝึกอย่างอื่นนี่ไม่ยากให้ฝึกจิตตัวเองนี่ยาก เพราะมันจะไหลไปหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปเป็นอกุศลอยู่เรื่อย เห็นไหมฮะ ท่านพุทธเจ้าสอนให้มีสติ อยู่กับลมอยู่กับกายบ่อยๆอันนี้แหละเป็นการฝึกจิต จิตจะคิดไปเรื่องอดีตอนาคตคิดไปเรื่องอันนั้นนี่โอ้ยพอพอพอ อยู่กับลมหายใจอันนี้แหละฝึกจิต นอกจากนั้นพระพุทธเจ้า <coughs> ก็ทรงตรัสว่าเมื่อเราฝึกจิตที่ดีแล้ว ก็ทรงยกอุปมาเหมือนจับสัตว์หกชนิด มีอะไรมี จับ จับงู จับนก จับจระเข้ จับสุนัขบ้านสุนัขป่าจับลิง สัตว์ทั้งหกชนิดนี้มา มามัดไว้ที่เสาหลักเสาเขื่อนหรือที่เรียกว่าเสาสิขิน สิขินคือเสาหลัก เช่นเสาหลักบ้านเสาหลักเมืองเสาหลักนั้น ยาวแปดศอกฝังลงไปในดินสี่ศอก โผล่ขึ้นมาบนดินสี่ศอก อย่างเหนียวแน่นอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ว่าลมจะมาทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ก็ไม่สามารถเอาเสานั้นสั่นคลอนได้ เอาสัตว์หกชนิดนี้มามัดไว้ก็เหมือนกัน งูก็จะเลื้อยเข้ารู งูนี่ทรงอุปมาเหมือนตา นะ นกก็จะบินขึ้นอากาศนกนี่เป็นเหมือนกลิ่นเหมือนจมูกนะ ส่วน หูนี่เปรียบเหมือนจระเข้ จระเข้ก็จะลงน้ำนะ ส่วนสุนัขบ้านสุนัขป่านี่ทรงเป็นเปรียบเหมือน ลิ้น เหมือนลิ้นเหมือนสุนัขบ้าน ส่วนกายนี่เป็นเหมือนสุนัขป่า ส่วนลิงนี่เป็นเหมือนหัวใจใช่ไหมทรงโยกมาสัตว์หกชนิด เมื่อจับมามัดไว้ด้วยเชือกอันเหนียวแน่นแล้ว สัตว์ทั้งหกชนิดดิ้นรนไปจนหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว ในสุดก็จะกลับมาหมอบอยู่ข้างเสาหลักเสาเขื่อนนั่นเอง เหมือนกันจิตเราที่ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมาก แต่เมื่อเรามีอานาปานสติอย่างเหนียวแน่นในที่สุดจะหยุดลงไปแล้วก็มาอยู่แก่กับลมกับกายนี้นะ อันนี้เรียกว่าอธิจิตเตจะอาโยโค นะฝึกจิตนะ มันฝึกจิตทำจิตหามุมสงบบ้านเราก็มีมุมสงบมีอยู่ ไปหาเข้านั่ง นั่งเก้าอี้นั่นแหละหรือไม่ขัดสมาธิได้ก็ขัดถ้าขัดไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ หายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ยเรียกว่าการประพฤติตามโอวาทปาติโมกข์ เป็นโอวาทที่สอนแล้วเพื่อความหลุดพ้น หลุดพ้นจากบาปนะ ไปจนถึงนิพพานนะ เพราะฉะนั้นทุกช่วงมาฆบูชา ที่วัดป่าหนองไก่นกก็จะจัดกิจกรรมช่วงเช้าก็ทำบุญตักบาตร นะช่วงตอนเย็นนะประมาณสักห้าโมงเป็นต้นไปจะพาสวดมนต์ทำวัด โอ้แหละไปถึงประมาณสักหกโมงหรือทุ่ม ก็จะพากันเวียนเทียน แต่ว่าห้าโมงโยมอาจจะยังไม่เสร็จภารกิจ ก็เลื่อนมาเป็นหกโมงอย่างเงี้ย นี่ก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาสวดกัน เพราะการสวดมนต์สวดคำสอนของพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ดี ทำให้จิตใจของเราสงบลงจากความคิดทั้งหลายทั้งปวงนะ ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนมาทำบุญกัน ในวันพรุ่งนี้คือวันมาฆบูชา ตามวัดที่ใกล้ๆบ้านของตนนะ นั่นก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านเอาใจใส่เรื่องอย่างนี้ เพราะว่า อันนี้เป็นคำสอน ของศาสนาคือศาสนาคือ ผู้ที่สั่งสอนให้ละชั่วให้ทำดี ก็มีพุทธศาสนา สอนให้ละชั่วทำดี ทำจิตใจของตนให้ขาวสะอาด นะจนถึงนิพพานนั่นเองนะ แล้วก็ถือโอกาสบอกบุญฝากข่าวสารไปให้ญาติโยมทุกท่านได้ทราบ ในวันที่ ยี่สิบเก้า อาตมาจะทำบุญ ทักษิณาทานเพิ่มทักษิณาทานแก่ บุคคลผู้มีบุญคุณกับเราเองนั่นแหละ ทั้งตัวอาตมาด้วยและก็ญาติโยมอยากจะนึกถึงพ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายที่ล้มหายตายจากไป วันนั้นเอามาร่วมทำบุญกัน เขียนชื่อมา เราก็เอามาใส่พานใส่ขัน แล้วก็มาเพิ่มทักษิณาทานทำบุญในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการแสดงความชื่นชมยินดี นะกับที่อาตมาได้ รับพระราชโองการนะ พระราชทานนะ พระครูสัญญาบัตรในวันที่ ยี่สิบแปด นั่นแหละเอามาไปรับกลับมาก็ตอนเย็นๆ ฉะนั้นช่วงเช้าก็เลยถือโอกาสทำบุญเพิ่มทักษิณาทาน ก็เรียกว่าเป็นโอกาสได้ทำบุญ เมื่อมีมีมียศมีลาภแล้วก็นำลาภนี้ไปทำบุญนะ ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกัน มาทำบุญ อุทิศให้แก่ญาติของตนเองหรือแม้กระทั่ง มาแสดงมุทิตา ขอข้าวหม้อเก่งหม้อโยม คนละหม้อคนละหม้อบ้านหนึ่งก็มีอย่างหนึ่ง โอ้ยในหมู่บ้านนี่หลายร้อยครอบครัว เหลือเฟือนะ พระก็ฉันนิดเดียวหรอกไม่ได้ฉันเยอะที่เหลือก็แจกเป็นทาน นอกจากนั้นเรายังได้เพิ่มบุญอีกก็คือเป็นการเพิ่มทักษิณาทานให้กับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายของเรา ก็ขอโมทนาขอ เจริญพรกับท่านทั้งหลายที่ได้มา รับชมรับฟังนะ ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทำบุญกัน ในวันเวลาดังกล่าว คือวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า จะมีการทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุ นะก็ขอเชิญชวนขอเจริญพร